ฝันว่ะ
เฮ้ยมึงฝันอะไรวะ
อยากรู้
ฝันน่ากลัวมากเลยขยักขยแยง กูฝันว่าเห็นหัว
ผีไฟเห็นหัวน่าเกลียดหัวอะไรวะ
เราฝัน หัวขวด
มันไม่หาล่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเราฝันว่า
ฝันว่าอะไรวะ
ฝันเห็นแฟนเก่าอ่ะ
กูต้องมองหน้ามัน อ้าวแฟนเก่าหน่อยเพิ่งตายไม่ใช่เหรอ
น่ะเป็นไงมุกหัวขวดกู
ตัวแม่ไอ้เหี้ยกากเฮ้ยเมื่อคืนกูก็ฝันนะเว้ย
กูฝัน
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อคืนกูก็ฝันก็เหมือนพวกมึงนั่นแหละ
ฝันว่าอะไรวะ
กูฝันเว้ย ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสไปนายก ตอนฝันจะไอ้ยไม่ฟังกูเลยอ่ะกูก็ฝันดีเหมือนพวกมึงนั่นแหละ
มันเพลง
อ๋อเหรอ